โคนัสวีเดี๋ยวกูขอ search ชื่อมันกัน What the fuck
เอาแล้ว
6.9 KD ไอ้สัส
อันนี้จริงจังไหมเนี่ย
จริง
ไอ้เหี้ย
มันแฮก
กีตาร์บอกกีตาร์
ไม่รู้แต่ rank silver แบบ
โอ้ย
6.9 KD ตัวเหี้ยเนี่ย hack จริง
ขนาดนี้ก็เสลย
โอ้6.9 KD นึกว่าแบบว่าประมาณ3ประมาณ4 3 4เกม rank silver นี่น่าจะ10กว่าเกมแล้ว ลาก่อนทุกคน
มีคนจะลงเกม
โดนมันเล่นแน่
กูโดนเจ้าบ้านแม่งเปิดแล้วทีนี้
หนีโปรมาเจอโคตรโปรไอ้สัส
เฮียเราหนีตัวลูกกระจอกมาเรามาเจอบอสไป
มันส่งบอสมาเจอเลย
เอาอะไรอ่ะส่งมือปืนมาแล้วพี่
12 แมตช์โอ้โห12 แมตช์ KD 6นี่ก็เก่งไป
เฮ้ย12 แมตช์ไม่แฮกหรอก
โอ้
แม่งก็ตามลงมาหากูเฉยเลย
มันยิงไก่หรือเปล่ารอดู
นี่ไงไอ้สัตว์รอเหี้ยอะไรสัตว์สก้า speed 10ไอ้สัตว์
ตายแล้ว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 
มันยิงรู้ตึกพี่มันยิงรู้ตึก
ครับเมนเมนาซาเมนาซาเมนาซาในซ้ายตัวเดียว อุ้ย
โอ้โหโอเค
โอ้ยโดนแถบกูโดนได้ไงวะกูเหยียบเดินไปโดนเหรอวะ
เมื่อกี้กล้องแตก
ไอ้ปอที่เหยียบโดนเสียงอยู่ในตี้นะวะหรือว่าวะ
เสียงว้าว
เออเบาเบา
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
โยนให้เหรอโยนให้เหรอ
โยนให้
โยนให้โยนให้เจอคนดีเฉย
เหี้ยกระโดดมายิงกูน่ากลัวจัด
ไอ้เหี้ยเอาอย่างกล้าวิ่งออกมาปาดสองแล้วก็โดดลงมา
speed โคตรไวอ่ะ
ไอ้คนดีนี่มันจะดีตลอดไหม
ไม่รู้
เหี้ยมันจะหักหลังกูอ่ะ
กูเจอ hack 4เกมติดกูเอาเวลามาทิ้งทำไม
มันดีคนเดียวอยากมากได้แค่2ราวอ่ะ
กูเอาเวลามาเล่นเกมส้นตีนพันนี้ทำไมเนี่ยขับอะไรเหี้ย
ค้างอะไรอ่ะ
ไหน
เนี่ยดูกล้อง
เอ้ย
ไม่ฟังผมนะฟังผมนะมันยิงกันรู้ตึกเลยนะ
เฮ้ย
เขาเวลาลอยได้ โอ้ my god ดูตัวสองดูตัวสอง
โอ้โห
มันเตรียมบิน มันเตรียมบิน
ตาแม่งเหลืองฟ้า
กูแตก
ยิงมันอย่างนี้
โอ้ไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ยมันโดนยิงหัวไม่ตาย
เอามาตาด้วย
เอามาตา
มีเข้าสายด้วยยังอยู่ดีแล้วกูเกิดแล้ว
เพื่อนร่วมทีมเรายิงไม่ตายเหรอ
ใช่
ไม่ใช่เพื่อน
มันยังอยู่อยู่เลย
ใช่ฝั่งคนยิงไม่ตาย
มันอยู่เลยอยู่บนแห่นเนี่ยมึงเข้าอาร์ไปได้ปะ
ตายด้วย
ไอ้ยิงไม่ตายยิงไม่ตาย
ไม่ดีด้วย
ไอ้มันหายไปแล้ว
มันล้มอยู่
เอามายิงเพื่อนด้วย
มันชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ ตานี่ตานี่สองคนท้ายชุบอยู่ ชิบหายแล้ว
เฮ้ยวิ่งมันวิ่ง5แล้วนะวิ่ง5วิ่ง6กันนะตอนเนี้ย
โอ้ยกูเบรกเลย
เฮ้ย
โอ้ย แอบปูนด้วยเฮียโอ้ยผมพูดถึงร่มคิดไอสัตว์
สามตัวนี้เกิดมาด้วยกันแน่
ไอ้ผู้เหี้ยนี่มันทำกันเป็นกระบวนการด้วย
มันอยู่ชิดกูเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่ไม่ ยี่ทุบโลกเสร็จเอาเลยอ่ะของมาเยอะของมาเยอะมันกำแพงอย่างนี้ด้วย เฮียเอาสุดด้วยดิเฮีย
จะไม่ได้บัฟแบบวะพี่วิ่งเร็วขึ้น
อันนี้วิ่งเท่าไหร่วะ
เจอไอ้พวกเฮียนี่กูจะเป็นลม
มึงโปป่ะวะ
ยังจะถามอีกเหรอว่าโปรป่ะวะ
เหนื่อยจริง
เป็นอะไร
อุ้ย ไม่เท่าไหร่เอาไปก่อนครึ่งหลอด
ใครลงมาครับ
ไม่นะไม่ใช่ผม
เอาเหรอ
เดี๋ยวเช็คดิ
ผม
เรียกใครลงมา
ไม่เมทัฟอสโอ้ยมันมาแล้วเหรอ มันเอากู
แฮกตายได้คือได้วิน
แต่แฮกไม่ตายเพื่อนมาช่วย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตายแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
กูได้เล่นแล้ว
มาผมมาแล้วเว้ย
เหลือคนเดียวมันเหลือคนเดียว
เดี๋ยวคนเดียวอะไรเหลือ3ตัวไม่เอา
ไม่มันโยนใน
ห้องน้ำตัวนึงห้องน้ำตัวนึง นั่นแหละ
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เอาดี
ดีกูมันตี้แค่นั้นแหละ
จากชีวิตเคมี
เอาดิเฮียพี่บอยคัดหัวตายเลยอะเฮีย
พี่ไฟวันแถบ
กับพี่บวยปะไว้
กูจะเลี้ยงไข่กูทำหอกเลย
มันกระสุนของกันนะไม่ตายเป็นอมตะด้วย
200 IQ ต้องเดินมาเหยียบแถบกูแน่
พี่บวยพรุ่งนี้พี่สอนลง YouTube หน่อยพี่วิธีทำให้เดินเป็นอมตะ แอบผมแอบ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยมันไปขึ้นมา
ไม่พอไม่พอตาย
ยืนไปขึ้นมาเมื่อกี้ยืนขึ้นมา
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
ขึ้นมา
มันยิงมาจากแลนดิ้งมันยิงมาจากแลนดิ้ง อุ้ยมันยิงมาจากไนตี้มาแล้ว
เราคูณปั๊บกูดาวอยู่กูดาวอยู่
เฮ้ยเอามา
อุ้ยไนตี้
มันเจ็บแทบเจ็บแทบ
มันโดนแทบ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 
นี่คือดอก
ทำไรทำไร
สวยสวยโบตายโบตาย
เมนตัวนึง
สวยสวยโบตายโบตายสวยสวยสวยเอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้
โดนแถบกูดีสัตว์ อยู่ท็อปเมน
ดันแคท
ล่างเมน
สวยให้แคทเล่นได้ตัวนี้ AFK อยู่นะ
ไป
นายอยู่รุ่นเล่นกล้องอยู่จริงฮะ
คิดว่ามันปลาไม่ตายแล้วเหรอ
ไม่ตายบ้าเปล่า
ไม่ใช่
อีเวนต์
ไม่ใช่อาเขตอะไร
มันวิ่งไปติดแถบฟอนกูใช่ไหม
วางกลางห้อง
แม่งโคตรเลย แต่แม่งเดินมาพีฟานแบบมันยิงทะลุเลนฟอสเลยอะพี่
เจอกูวางแถบกลางห้องเดินมาเหยียบไปเหี้ย
ก็บวยพิฆาตชาย
ไม่อยากกับหมอปลาไอ้เหี้ยแม่งมาไล่ผีอันนี้ไล่แฮก
ป่าหมดเล่นโป
อันนี้เขาไม่แต่มือปราบสัมภเวสีอันนี้มือปราบแฮก
มันเหมือนมันเล่นคนเดียวด้วยแหละแต่เนี่ยแฮก 1v5 เนี่ย นี่แถบกลางสายแม่งเลย นั่นเลย
เฮ้ย มาแล้วจักรยานผมว่าจักรยาน
เฮ้ยเอ้า ตัวไหนอะ
มาแล้วมาแล้วไอ้ตัวเล่นนี่ ไอ้เหี้ยโปมันยิงแถบไม่ได้ โปมันยิงแถบไม่ได้
My god
โอ้โห
โอ้อะไรวะนะเอา
อุ้ย เยซูมันยังไงอะ
จะรู้แล้วโป
นึกว่าไอ้นี่นึกว่าหนังเรื่องวันเจ็ดไอ้เหี้ยกระสุนโค้ง
ประเด็นคือมันขึ้นแอตโตมาได้ไงวะ
มันยิงจากด้านล่างนะ เก็ตปะ
เข้าใจ
มันเล่นได้มาเล่น LMG ผมคนติดพับโลหันไปยิงกันเลย
สามแผ่นแม่งเลย
ปิดสามแผ่นนี่ด้วย กูขอตั้ง
เวลาละแปะปูนละ มีใครจะอยู่ในนี้ไหม
ไม่มีกูอยู่นี่ แถบไหมกูรอ
อยู่ได้ละ
มันจะโดนแถบไหม
อยู่ยากแล้วพี่ปอตอนเนี้ย เฮ้ย
มาแล้ว
มันยิงโดนได้ไงอ่ะโดนได้ไงอ่ะ
มานี้
มัน
ไปนู่นมันไปกวาง
มารอบนี้ไปทางนู้น เฮ้ยมันหอยใครหอยกลางวะ มีคนหอยกลาง
มันว่าห้อยกลางอ่ะ
เข้าด้วย
ไม่ใช่คนที่ห้อยกลาง
โอ้โห What the fuck
แฟงแดงได้ เฮ้ยโอ้ไอ้ยี่แถบยิงไปแล้วเหรอ
เฮ้ยยิงมาจากไหนอ่ะ
ใช่ได้ไงวะ
โอ้โหดูมันดิดูมันดิ
พี่ รู้ไหม ไอ้เว็บแรกอ่ะตอนที่ผมเห็นอ่ะที่เดดแคมอ่ะแม่งมัน repel ในอาคารเลยเว้ย
มันหลบแถบกูได้วะ
มันไม่ได้หลบพี่บวยมันปืนมันล็อกแถบให้เลยอ่ะกระสุนอ่ะ เดินมาพังหมดแล้ว เนี่ยตอนนี้ก็เอาแคสเซิลมาอยู่ปิดแล้ว
ปิดเถอะไอ้เหี้ยใครอยู่ก็อยู่ อยู่ไม่ได้เลย
ใครอยากอยู่นอกสายอยู่เลยมาอยู่แล้ว
โง่
ใช่
ถังประโยชน์เพื่อแตก
เอามาเร็ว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 
ทำเวลา
<laughs> แปะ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 
เดี๋ยวกูดูให้มันขึ้นทางไหน
แล้วไปอีกอันด้วยตอนเนี้ย
กูไม่เล่นแล้วเกมที่เกมอะไร
อยู่ด้วย
มันอยู่ตาดิมันอยู่ตาดิ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเยอะเอาเยอะเลย
เฮ้ยแม่ง
เฮ้ยเชี่ยมันทะลุเลยโอ้โห
ไอ้เหี้ยเทพสงครามไอ้เหี้ยแม่งวิ่งทะลุกำแพงเลย
จะตายแล้วไม่มีว่าตายมันกูรอด
แม่งวิ่งทะลุเรนฟอร์สเลยพี่ไอ้เหี้ย
เอ้าเดี๋ยวมันทะลุเล่นฟอร์สมายิงกูเลยเหรอ
ใช่
เออมาดูดิ
ไอ้บังนี่มันเอาสุด
ผมบอกแล้วมันทะลุเลนบอล
หมดทางสู้
เฮ้ยเมื่อกี้มันคิดว่าตัวเองเป็นใครวะไอ้เหี้ยแม่งวิ่งเข้ามาแล้วแม่งก็หมุนรอบนึงแล้วทะลุเข้ามาเลยย้อนแล้วเรา
มันเป็นบุฟฟิลิสจ่อยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเดินทะลุก็เพลงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงเป็นใครมึงโหดเกิน
ไปเล่น SI บอกเลยแม่มึงได้แชมป์สมัยซ้อนแบบเยอะสัสๆอะไรอย่างเงี้ย
มันโดนลุมกระทืบก่อนได้เล่นนะกูบอกเลย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันใช้อะไรพี่มันดีดนิ้วมันเป็นทานอสเหรอเราค้างมาแป๊บนึง
ใช่
ตายเลยอ่ะ
ยิงไป23ตัวแล้ว
แม่งเดินเข้าซ้ายดิทะลุเข้ามาในซ้ายเฉย
มันจะวิ่งออกประตูเมนเนี่ยย้ายเกิดด้วยรักก่อนนี่
แต่ตอนนี้ไม่เล่น
โอ้โหเคดีกูเละเทะหมดแล้วตัวเนี้ย
เจอแฮกจนเคดีไม่เหลือแล้ว
โชคดีทุกคน เอาเฮ้ยหลุดหลุดหลุดเฮ้ยไปดิ
ออกเลย
ไปดิเร็ว
เอาดิเอาดิเอาดิ
เออ
เอาดิ
เอาดิ
เร็วเร็วรีบจบเวลา
รีบจบเลยสัตว์อย่าให้มันเข้า
เฮ้ยเอา
โอ้ยเออสวย
สวยสวยสวยเอ้ยเอา
เออสวย
สวย
เร็ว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 
เวลาเวลา
นาทีทองได้
เวลาเร็ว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 
เชี่ยเลยดิวะแทบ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 
โคตรคอนเทนต์เลยจะหลุดนี่เลยไอ้ห่า
นาทีทองกูละนาทีทอง
อย่าให้มันกลับมาอย่าให้มันกลับมา
นะโมพุทธายะเจ้าเงี้ยกลับมา
1 0
โอเคกูรอดแล้ว
จีจี
เฮียยูวีซอฟเห็นเป็นใจ ยูวีซอฟยังรักพวกเราอยู่พี่กูว่ามันบินกูว่ามันบินแน่ สุดได้ตายไป7ตัวแล้ว โดนแม่งคนเดียวเลย
ฝันว่าแบบเจอคนเดินทะลุกำแพง
เฮ้ย
เฮ้ย แอปเปิลไนตี้
เดี๋ยวยังไม่ได้เล่น
แรมตาย
ประตูเมนตัวนึง
เฮ้ยทำไมมันเล่นวะไอ้มันบูนะเนี่ยพวกมันอ่ะ
ไอตัวเอาจริงอยู่ประตูเมนนี่ใช่ไหม
ที่พวกนี้มันบูนะเนี่ยมันเล่นนะเนี่ย
มันมีคนหนึ่งที่ไม่เล่นแต่ไอ้พวกที่เหลือเล่น
ที่เล่น
มันเล่นแค่คนเดียวไอ้ข้าวเบียร์
นี่พวกบูแฮกโคตรกาก
นอกตาดีเคลียร์ตอนนี้
โอเค
เอาละเอาละไอ้เหี้ย
แม่งบูทหนักเลยนะประเด็นน่ะ
ล่างเมนเป็นฟินก้า
ไปว่าไปเจอ มาตาเนี่ยจะมา
หน้าต่างไนตี้อ่ะ
มันกลับมาแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนั่นกลับมา
ไอ้เหี้ย
แต่มึงทำอะไรไม่ได้ไอ้สัตว์กลับมาดูทีมมึงแพ้
ชีวิตขึ้นมายิงอ่ะ
ตายตาย
อ้าวเฮ้ยมัน AFK ตัวนึงเดี๋ยวแค่ฟินก้าเดี๋ยวแค่ฟินก้า ไหนยูบิ
นายยูบีอะไร
นายยูบี
ดูมันหัวเราะดิมันบอกว่า dog shit game บอกว่า dog shit
นี่สัตว์
แหมไม่มีแอกละกากกันนะพวกมึง
ไม่มันตีฝั่งแอตโต
เฮ้ยยูบีไฟ
เอาเหี้ยละ
แล้วดิ้งซ้าย
ใจเย็นน้อง ตายห่า AFK ตัวนี้ กูไปละ แค่เกิดไหนวะ
ขวาขวาขวา
รูไม่มี
ซ้ายซ้าย
เอ้ยมาเดี๋ยวพุ่งใส่มันเดี๋ยวพุ่งใส่มัน
ไปไหนวะนะ
ไม่มี
หายเหรอ
ที่แม่งแพนนี่หายนะหายปะ
เนี่ยไอ้เหี้ยแฮกโดนขังเข้าไปในท่อนี้แล้วเนี่ย เสียงแม่งร้องเนี่ยไอ้เหี้ย มึงโดนลงหายโดนพวกกูขัง
เนี่ยไอ้นี่คือมึงบอกมึงจะไม่ใช่แฮกเหรอ
ไอ้เหี้ยกูตาใจไว้เหี้ย
แม่งกูพิมพ์ไข่เลยแค่แรก
แต่ มังกี้
โอ้โหดูสกอร์ดิพี่แม่งยิงเป็นวาโลแรนต์เลยเหี้ย
ไหนเซิร์ฟเวอร์วะ
โอ้ยลองในเซิร์ฟเวอร์อีกเลย
เหี้ยเข้าไปอีกรอบกู report ให้มึงอีกรอบ
แต่ไอ้เหี้ยเนี่ยผมพูดตามตรงนะแม่งของจริงอ่ะ ดูแม่งทำกับเราดิแม่งเหมือนมีเวทมนต์
กูไม่เคยเจอแบบ hack วิ่งทะลุ reinforce อะเอาแบบว่าเคยจุ่ม reinforce ให้เจออยู่ ทะลุ reinforce ไม่เคยเจอไอ้สัตว์